ครับมาดูชุดบังโคลนนะครับบังโคลนผมจะเป็นแบบนี้นะครับ คือ จะกันดินไม่ให้กองบนถาดนะครับ นี่ครับ วิ่งไวแค่ไหนดินก็ไม่กองบนถาดครับเพราะบังโคลนผมคุม ข้างหน้าหมดเลยนะครับ ลดปัญหาเรื่องดินกองบนถาดได้ครับ ทางอู่ของผมจะเป็นแบบนี้นะครับไม่เหมือนใครนะครับ จะเป็นสไตล์นี้ครับ ที่นั่งก็ปรับได้ หรือจะให้สั่งใส่ขาล่มก็ได้นะครับ หรือไม่อยาก ได้พับก็ผมก็จะทำ ตายตัวให้นะครับ รูปทรงนี้นะครับของอูออด เขยท่าช้างนะครับ ระบบชุดหัวชุดคอก็จะไม่เหมือนใครเหมือนกันครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น3หุ่นนะครับ นี่ครับ จะไม่ได้เชื่อมตรงแค่นี้นะครับ เราเชื่อมนี่ด้วยนะครับ ป้องกันการฉีกขาดได้ หนาๆครับ หรือท่านใดอยากได้ชุดคอแบบเบาๆเราก็ทำให้ได้นะครับ ทำได้ตามลูกค้าสั่งนะครับ ย้ำนะครับ ผมเป็นเกลียวปรับทั้งหมดนะครับ ผมไม่ทำคันสับนะครับ สนใจโทรมาได้นะครับ หรือมาสอบถามรายละเอียดได้ครับ ครับถ้าถูกใจ สนใจก็ฝากไว้ในอ้อมกอด ของทุกท่านด้วยนะครับ ครับ ลูกก็ สั่งได้ จะเอาแบบไหนนะครับจะเอาแบบลูกฉากลูกแบน ลูกจิ้ม แล้วทำให้ได้หมดครับ บังโคลน แผ่นพลาสติกจะเป็นสีเหลืองทั้งหมดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้คือขลุบอู่ช่างอ๊อดครับ ครับ 0890592682 หรือทักมาที่เฟซบุ๊กนะครับ อ๊อดรถเกี่ยวเขยท่าช้างนะครับ เฟซบุ๊กผมนะครับ